ร้องมาเลย
เอาไปเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็แถลงข่าวอยู่
ต้องพูดความจริงค่ะ
ฉันแจ้งข้อหาเดือดร้อนรำคาญแล้วเดี๋ยวฉันจะตามไป
คือเขาแค่บอกว่าอย่าร้องไห้
เดี๋ยวฉันจะตามไปข้อหาเดือดร้อนรำคาญคุมตัวไปก่อน คุมตัวไปก่อน
แจ้งความ
สองข้อหา สองข้อหาหมิ่นประมาทต่อบุคคลที่สามเอาหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เอาจริงๆเลยนะไม่อยากออกสื่อไม่อยากอะไรเลยแต่แบบว่าอยากจะดูข่าวที่คุณหนุ่มกรรชัยอ่ะ เขาช่วยเหลือประชาชนช่วยคนเดือดร้อนรากหญ้าเนี่ยเพื่อเขาจะเก็บเงินได้พันสองพันเก้าร้อยสองร้อยแปดสิบ เพื่อเขาจะได้เพราะว่าเนี่ยไอไอไอทองเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเนี่ย เขาคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาซื้อมาเขาจะเอาไปขายตอนนั้นมันทองสองหมื่นเก้าแต่ตอนนี้มันสี่หมื่นเขาจะไปขายเอากำไรแต่เขาโดนโกงคุณเข้าใจไหมหรือจะให้ใช้ภาษาแบบที่คุณพูดเป็นนะ ด่าใครแบบไหนเป็นไม่ต้องไปด่าหนุ่มกรรชัยหรอกถ้าจะด่าแบบเพี้ยแบบสัตว์อะเอากับกูดิ บอกเลย ดูมึงมานานแล้วด้วย
ห้ามมายืนใกล้ฉันนะฉัน
มากันชัย
เอออย่ามายุ่งกับกู
ยุ่งกับกรรชัย กรรชัยมันจะมา
ไม่ต้องมายืนใกล้แม่นะ
เออไม่ใกล้หรอกจะมาหารอกรรชัยจ้ะ เธอดิ
เหนื่อย สวัสดี สวัสดี พี่ๆทุกคนเหนื่อย ไม่สบาย ไม่สบายไปสามอาทิตย์แล้วเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก
ไปตรงนู้นหน่อยแม่ไปตรงนู้นไปตรงไม้ดีกว่าแม่ ไปตรงไม้ก่อนไหมไม้ไม้อยู่
ไม่อยู่ไหน
นู่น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  นี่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 
โอกาสที่จะ ให้ทุกคนได้มา มาด่ามาฟ้องมาย่ำยีฉัน วันนี้ฉันมาขอโทษหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยรายการโหนกระแส เพราะว่าฉันไปไลฟ์สดบอกว่าเขาได้เงิน หนึ่งล้านบาทจากตั๊กกรกนกแม่ค้าขายทองออนไลน์ แล้วก็หนุ่มเขาโทรไปหาทนายเดชา เขาบอกว่าไม่จริงแค่สองแสนกว่าหนุ่มไม่ได้เอาบ้านบอกกูไม่เข้าไม่ได้เกี่ยวกับกูบอกนะแม่น้องผู้หญิงโทรมาแม่น่ะนะนะนะโหยคนดูเยอะบอกไม่เอาเดี๋ยวกูกูไม่ได้เกี่ยวกับดีแล้วเตอเราก็ใจอ่อนสงสารน้องที่โทรมาเป็นผู้หญิงลงท้ายสิ แล้วเข้าไปเข้าไปก็ซวยเลยไงลากเราไปเกี่ยวกับคดีที่ขายเพชรปลอมอ่ะท่าน ลอตเตอรี่ปลอมทั้งนั้นที่เราไม่ได้เกี่ยว ถ้าเสียชื่อเสียงฉันตกงานไม่มีคนจ้างท่อนขานี่กระแทกพื้นเส้นเอ็นหมอนกระดูกค่ะฉันเดินไม่ได้สองเดือนนั่งอยู่ ฉันก็ไปแจ้งความที่กองปราบ ตำรวจหิ้วปีกฉันสงสารฉันอุ้มฉันเพราะฉันเดินไม่ได้ มันก็ไอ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 คนนั้นไม่พูดชื่อมันเพราะไม่เกี่ยวมัน ให้สาวกมันสี่สิบกว่าเฟสอ่ะเอาภาพที่ตำรวจประคองฉันขึ้นโรงพักกองปราบอ่ะ
แล้วรำคาญเลยคุณต้องพูดความจริง
เอาไปเดี๋ยวนี้เลยเพราะเขาแถลงข่าวอยู่
คุณต้องพูดความจริงค่ะ
ฉันแจ้งข้อหาเดือดร้อนรำคาญแล้วเดี๋ยวฉันจะตามเขาไปควบคุมตัว
พี่เขาแค่บอกว่าอย่าร้องไห้
เดี๋ยวฉันจะตามเขาไปแจ้งข้อหาเดือดร้อนรำคาญคุมตัวไปก่อน
อะไรทำนองนี้
คุมตัวไปก่อน
จะแจ้งความอ่า
สองข้อหา ข้อหา สองข้อหาหมิ่นประมาทต่อบุคคลที่สามกระเป๋าแม่มีเงินดูดิ
ทำอะไรให้คิด เอาจริงๆเลยนะไม่อยากออกสื่อไม่อยากอะไรเลยแต่แบบว่าอยากจะดูข่าวที่คุณหนุ่มกรรชัยอ่ะ เขาช่วยเหลือประชาชนช่วยคนเดือดร้อนรากหญ้าเนี่ยเพื่อเขาจะเก็บเงินได้พันสองพันเก้าร้อยสองร้อยแปดสิบ เพื่อเขาจะได้เพราะว่าเนี่ยไอไอไอทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ย เขาคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาซื้อมาเขาจะเอาไปขายตอนนั้นมันทองสองหมื่นเก้าแต่ตอนนี้มันสี่หมื่นเขาจะไปขายเอากำไรแต่เขาโดนโกงคุณเข้าใจไหมหรือจะให้ใช้ภาษาแบบที่คุณพูดเป็นนะ ด่าใครแบบไหนเป็นไม่ต้องไปด่าหนุ่มกรรชัยหรอกถ้าจะด่าแบบเพี้ยแบบสัตว์อะเอากับกูดิ บอกเลย ดูมึงมานานแล้วด้วย
เที่ยงวันทันเหตุการณ์และไม่จำ
คนคนนี้นะไม่มีใครเอาจริงจริงๆบอกเลยทุกคนอาจจะคิดเหมือนกันเขาขอโทษแค่เรื่องหนึ่งล้านบาทแต่เขาไม่ได้ขอโทษแล้วไปจุดธูปแช่งครอบครัวเขานู่นนี่นั่นอย่าให้พูดเยอะ ดูมึงทุกช็อต มาเพื่อสิ่งนี้เลย บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่จบฟ้องก็ฟ้องเอา คุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์คุณเป็นคนสาธารณะคุณมีสิทธิ์ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์คุณมีสิทธิ์ที่จะรับฟังประชาชนอย่างดิฉันนี่ฉันไม่เคยออกสื่อดิฉันไม่เคยอะไรเลย แต่สิ่งที่พูดคือไม่ได้มีบทไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้ออกมาจากตรงนี้ล้วนๆ คือแบบอิ่มกับคนคนนี้มาก คือแบบงงอ่ะเออทำคอนเทนต์ ทำอะไรกินข้าวแดกไปด่าคนนู้นคนนี้ไปมันใช่ไหมอ่ะ มันไม่ใช่
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ